จะมีไหมไม่รู้นะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะจอห์นไรเดอร์วันนี้ผมอยู่กับผู้กองนัทนะฮะนัชระนันทโพเดชแล้วก็อยู่กับข้างหลังก็น้องตั้มนะฮะน้องตั้ม YSS นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยานะครับเพราะว่ามาทำงานไม่ได้ทำงานรถแข่งมอเตอร์ไซค์ฮะทำงานนู่นฮะสนามโกคาร์ทด้านหลังนะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่าประเด็นของวันนี้เผอิญว่าผู้กองนัทเขาได้เอารถของเพื่อนร่วมทีมของเขาก็คือลุงฮันนะฮะนักแข่งของสังกัดติ๊งโน้ตใช่ไหม
ครับผมเอารถคนรวยมาขี่ครับ
รถคนรวยมาขี่
ครับ
เพิ่งออกมาใหม่ๆครับเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลามากมายนะครับ Africa Twin ตัวจริงๆตัวเป็นๆโอ้เย่ นี่ฮะของจริงของแท้เด็ดๆนะฮะน่าจะเป็นคันแรกๆเลยที่เราได้เห็นกันแบบสดๆเมื่อกี้เราไปขี่ดูแล้วโอ้โหแม่งขี่โคตรมันเลยนะครับคือถ้าเกิดสายยกสายลุยสายนู่นสายนี่ผมว่าแม่งผ่านนะครับ ให้ดูก่อนดูสภาพภายนอกก่อนปึ๊บ สวยเนาะ ตัวเป็นๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ ไม่มี dual clutch นะฮะก็คือเป็นคลัตช์ปกติ นี่คือเดิมๆจากโรงงานนะครับเพิ่งออกมานะครับที่มิตรยนต์สัตหีบ สวยไหม สวยนะเดี๋ยวดูฮะตั้งแต่หัวจนเท้าเลย เรารีวิวกันแบบเร็วๆเลยนะชิวหน้าฮะให้มา กำลังดีเมื่อกี้นี้ขี่ในพีระก็ถือว่าการลมได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไฟหน้าครับแน่นอนครับตามสไตล์เลยสว่างสวัยนี่ เป็นซีนอนนะครับไม่ใช่ซีนอนเป็น อะไรวะเป็นไอ้นั่นน่ะ LED ขออภัย LED โอ้ยลิ้นสับสนนะฮะอันนี้เปิดกุญแจทิ้งไว้อยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดกุญแจก่อนเดี๋ยวแบตเตอรี่หมดเดี๋ยวจะซวยนี่ปึ๊บ มาดูกันต่อครับโช้คอัพด้านหน้านะครับโช้ค upside down นะครับ ก็ มีช่วงชักที่ช่วงยืดช่วงหุบตัวที่ ค่อนข้างที่จะปั๊มได้ดีมากนะครับนุ่มนวล เบรกเป็น Nissin ครับ เบรก Nissin เอาอยู่ครับเบรกเอาอยู่มาพร้อมกับระบบ ABS นะครับ แล้วก็จานดิสหน้าเป็นจานดิสคู่นะครับ ล้อให้มาเป็น DID ครับโอ้โหสายเด็กแว้นเลยนะฮะ ขอบเดี๋ยวนะขอบเท่าไหร่วะ ขอบ10ขอบ21ครับขอบ21 21 2.15นะครับก็เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับตัวนี้ให้เป็นยางน่าจะเป็นดันลอปเนาะ ใช่ ยางเป็นดันลอปฮะยางเป็นดันลอปมียางในนะครับไม่ใช่ยาง tubeless นะครับเพราะว่าลักษณะนี้คือยางที่มียางในแน่นอนนะฮะเป็น tube tube นะฮะไม่ใช่ tubeless ก็ใช้สำหรับการลุยได้เลยนะครับเพราะว่า ล้อหน้าเป็นซี่ลวด ให้ในเรื่องของความ stable การยืดหยุ่นสูงนะครับผม มาดูต่อกันเลยครับบริเวณด้านหน้านะครับของชิวหน้า สวยสดงดงามตามสไตล์ของ CRF นะครับไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ ให้ชุดให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ประมาณนี้ มาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันต่อครับเครื่องยนต์นะครับ 1,000 ซีซีครับ2สูบครับ ท่อยกสูงเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการไปติดหลุมติดเนินติดหินติดหาเหวทั้งหลายนะครับ ค่อนข้างจะสูงมากนะครับขอบอก เมื่อกี้เอาไปรูดมาแล้ว คือรูดมาผ่านครับมันสูงในระดับหนึ่งผ่านแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีตัวกันแคลงที่ค่อนข้างที่จะหนามาก เหล็กอลูหนาครับ หนามากแล้วก็ให้เพื่อนๆดูครับความสูง1ฝ่ามือ2ฝ่ามือ3ฝ่ามือประมาณโอ้โหเกิน15นิ้ว เกิน15นิ้วจากบริเวณพื้นนะครับฉะนั้นเป็นรถที่เอาไว้ลุยได้เลยทีเดียวนะครับ ท่อไอเสียมาดูต่อครับ2ออกมารวม1นะครับมีตรงนี้นะฮะ สำหรับตัวออกซิเจนเซนเซอร์เต็มที่ท่อ ยาวๆ2ออก1แล้วก็ออก2ครับ2 1 2 2 2 4นะฮะ เสียงนุ่มนวลครับเมื่อกี้นี้สตาร์ทแล้ว เดี๋ยวเรื่องท่อเดี๋ยวค่อยสตาร์ทให้ฟังใหม่อ่ะมาดูด้านล่างให้เสร็จก่อน ล้อหลังครับก็ให้ยางดันลอปมานะครับ เป็นขอบ18ครับ กับ ตัว ของ ล้อ ซี่ลวด ก็เป็นดีครับดีเหมือนเดิมครับ หมุนกลับมานี่ครับ บางคนหลัง กันดีดได้พอสมควรนะครับยาวๆแบบนี้ ฉะนั้นเวลาจะเอาไปลุยน้องลุยน้ำลุยไปเถอะครับไม่มีปัญหา นี่ฮะให้ดู ลุยมาแล้วจริงๆนะครับคันนี้เจ้าของเป็นฝรั่งลุยแหลกลานนะครับขับเก่งด้วย ประมาณนี้ โซ่สเตอร์ เดิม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  ทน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 นะครับสเตอร์หลัง42โอ้ปี๊ดปี๊ดเลย โซ่ก็ยังใหม่ๆอยู่เพราะว่าคันนี้วิ่งมาเพียงแค่200โลนั่นเอง นี่คือโลโก้ของ CRF ครับโลโก้ของ CRF 1000L โช้คหลังนะครับปรับได้ก็คือปรับ low high speed เป็น preload นะครับ คือจะเอาแข็งเอานิ่มปรับตรงนี้ได้เลยง่ายๆใช้มือหมุนเอาซ้ายขวา ไม่ต้องไปนั่งใช้เครื่องมืออะไรมากมายไม่ต้องล้วงเยอะด้วยนะครับ ด้านล่างเป็นกระเดื่องครับกระเดื่องเพิ่มความนุ่มนวลให้ด้านล่างรู้สึกจะปรับเป็น ปรับ compression ได้ใช่ไหมHS Hard Soft ใช่ฮะเป็นกระเดื่องด้วยแล้วก็ปรับได้ด้วยให้มาครบ เจ๋งเลย มาดูต่อนะครับ ด้าม ตัวคันเกียร์ก็สามารถที่จะเตรียมตัวใส่ Quick Shift ได้ให้มาสักขนาดนี้ถอดใส่ได้เลยนะครับสำหรับ Quick Shift ตามแกนเลยนะครับ เครื่องยนต์ บอกอะไรวะ ใช้น้ำมันที่ระบุไว้ในมาตรฐาน JASO MA Oil เท่านั้นนะครับต้องไปเปิดดิกเอาเองว่ามันคืออะไรเดี๋ยววันหลังจะแนะนำให้เกี่ยวกับเรื่องของเกรดน้ำมัน พัดลมครับตัวบัลเล่เท่เลยแม่งใหญ่เกือบเท่าหม้อน้ำเลยแสดงว่ารถคันนี้ปลอดภัยในเรื่องของความร้อนหรือการ heat แน่นอน ปลั๊กหัวเทียนครับมีการหลบอยู่ด้านข้างเพื่อที่จะได้ป้องกันในเรื่องของน้ำสาดมาจากบริเวณด้านหน้ากรณีเป็นสายลุยจริงๆนะครับใช้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะฮะก็วัดที่ตัวของฝาสูบเลยฉะนั้นค่าชัวร์แน่ๆนะครับ มาดูต่อเลยนะ ปึ๊บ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  กระตุกเป็นช่วงๆใช่ครับเพราะว่าเน็ตผมที่พีระไม่ค่อยดี ให้การ์ดมือมาครับให้การ์ดมือจากโรงงานมาก็ดูแล้วก็ก้องแก๊งนิดหน่อยนะฮะก้องแก๊งคือด้วยเรื่องของวัสดุ ถ้าเทียบกับ FJ ดูดีกว่า แต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่ให้อะเนาะ กองแก๊งมากกองแก๊งมากอันนี้ไม่ผ่านนะฮะแต่ก็ถือว่าให้มาแล้วแหละกระจกข้างนี่เอากระจกเวฟมาใส่เปล่าไม่รู้ไม่ใช่อย่างเนาะ กระจกสวยครับกระจกสวย มุมมองก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่เล็กมากเหมือนกัน นี่คือถังน้ำมันครับถังน้ำมันก็สไตล์รถลุยนะครับหนีบขาง่าย เบาะยาวๆเหมาะทุกสัดส่วนแต่รถสูงชิบหาย เบาะหลังตอนแรกนึกว่ามันจะไม่นิ่มที่ไหนได้เมื่อกี้ลองกระโดดมานั่งหลังแล้วนิ่มดีนะครับสบายที่สำคัญก็คือว่าตัวของ Africa Twin นั้นให้ตัว connector มาครับสำหรับการใส่กระเป๋าข้างซึ่งกระเป๋าศูนย์น่าจะมีอีกในไม่นานนะครับตรงนี้ก็คือเสียบพรกเข้าไปใช้งานได้เลยเป็นกระเป๋าเดินทางเลยรวมถึงบริเวณด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมมีรูเผื่อกับการใส่กระเป๋าซึ่งน่าจะเป็นของทาง Honda นะครับผมดูเรือนไมล์กันดีกว่าเร็วๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ หนีผมไปหมดเปิดแล้วครับนี่เปิดสวิตช์ เอาใหม่ แม่งสวยดี ชอบไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่ามืดหน่อยนะมัน under มันเดอร์ผมไลฟ์กลางแดด เปิดกรึ๊บ ดูสวย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้านบนก่อน ด้านบนก็0 กิโลนะครับมี ตัววัดรอบอยู่เป็นลักษณะของดิจิตอลไม่ให้มันเสียเวลาเปิดเลยดีกว่า นี่ครับเดินเบาอยู่ที่ 1,500 1,700 1,500 1,700 เบิ้ลดู เดี๋ยวนะ 4,000 6,000 8,000 redline อยู่ที่ 10,000 ครับ โอเครอบตัดประมาณ 8,000 กว่านะครับนี่คือเกจ์น้ำมันแล้วก็มีวัดบอกความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนด้านล่างซ้ายมือนี่คือ traction นะฮะมองเห็นไหมมองไม่เห็นขออภัยนะ อันนี้คือตัว traction ซึ่งสามารถที่จะปิดได้นะครับ traction มี3ระดับ มี3ระดับนะฮะ traction นี่ปิด traction นะฮะแล้วก็เลือก traction ก็จะเลือกเป็น1 2 3เนี่ย1 2 3มองเห็นไหมฮะตรงเนี้ย มองไม่เห็นก็ขออภัยนะฮะอย่างที่บอกคือ มาถ่ายตรงกลางแจ้ง แล้วก็จะมีอะไรอีกก็จะมี average speed นะฮะมีทริปก็คือมีเป็น basic ทั่วๆไปอ่ะมี ABS ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะตัด ABS ได้เพราะว่ามีสวิตช์ปิด on off ABS อยู่ตรงนี้ครับมาปิดได้กรณีที่คุณจะเอาไปลุยแล้วไม่ต้องการที่ใช้เรื่องของระบบเบรก ABS ให้มันเสียเวลานะครับ
อันนี้เฉลี่ยประมาณ 14 กิโลลิตร
14 กิโลลิตรเหรอ
เนี่ยพี่โทษนะครับ
ไหนครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ
สมมติเราพี่เห็นขีดล่างนี้ใช่ไหมที่ตอนนี้อยู่ทริป
เห็น
เวลาเรากดค้าง
อ่า
มันจะกระพริบ
ฮะ
เราเลื่อนมาดูได้ครับมาที่อันเนี้ยพอล็อกเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะดู
เลื่อนได้ แอ
อากาศ 35
ร์35 องศาตรงเป๊ะ อันนี้คือเมื่อกี้นี่คือสตาร์ทเครื่องมากี่นาทีแล้วการออกทริป
ใช่ครับ ครับแล้วก็กด AP ลงมาอันล่าง
เลื่อนไปอีก อันล่างเป็น average speed
อันนี้เฉลี่ยก็คือ52เพราะขี่แถวนี้
52 อันนี้ 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรก็แดกเหมือนกัน
อันนี้ ครับ ครับ
นะครับทริปนี้วิ่งไป 245
ใช่ครับก็แล้วก็อันล่างก็จะเป็น
เป็นทริป AB
ก็ AB แล้วก็รวม
total ก็คือ ODO
ครับ
246 กิโลเท่านั้นเองรถคันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีการบอกวัด อุณหภูมิเป็นเซลเซียสนะครับ cool high อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ไฮของเขานี่คือถ้าเป็นดูคาตี้เนี่ยก็ประมาณ2ขีดสุดท้ายแต่
ใช่ครับ
Honda ดูขึ้นไป3ขีดเลย เพราะว่าพัดลม
ก็ ใหญ่มาก
แล้วก็หม้อน้ำใหญ่พัดลมใหญ่
ใช่ ดูตรงนี้นะฮะเมื่อกี้นี้ที่เมื่อกี้ผู้กองเขากดก็คือเรื่องของการเลือกฟังก์ชันนั่นเองก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
Traction ใช้ง่ายครับขี่ไปแล้วก็เปลี่ยนได้ครับระหว่างขี่ไปเปลี่ยนได้นะครับมี3ระดับแล้วก็ถ้าจะให้ปิดเลยก็คือกดค้าง
traction ใช้ง่าย กดค้าง traction ก็จะปิดตรงนี้ที่บอกเมื่อกี้
มันมีตัวทีขั้นอยู่
เห็นไหมฮะ
ถ้าเปิดปุ๊บก็โอเคก็กลับมาละ3
เปิด
2 1
โอเคแค่นั้นเองนะฮะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดินเบาเดินเบาเสียงเงียบๆครับเพราะว่าเป็นท่อ2สูบนะครับ ส่วนด้านขวามือก็มีแค่ปุ่มสตาร์ทกับตัวไฟผ่าหมากแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวของมือเบรกบนก็ปรับได้5ระดับ6ระดับใช่ไหม6ระดับประมาณนี้6ระดับนะฮะก็น่าจะเป็นของนิชชินเหมือนกัน
พัดลม 2ตัว
นะ พัดลมให้มา2ตัวเลยมือคลัตช์ซ้ายนี่ธรรมดาธรรมดามากมายไม่มีอะไรมากมายนะครับ
โช้คหลังก็ดีอย่างหนึ่งคือ
ก็
ลุยครับก็ปรับได้เลยพี่จอน
ปรับได้เลยใช่
ปรับได้ยัง
High Low Speed ได้เลย
ปรับได้เลยครับ
ครับผม โดยรวมครับเมื่อกี้นี้ไปขี่มานะครับด้วยความเร็วประมาณสัก 40-60 ก็เหมาะสำหรับเป็นการลุยในแนวของ dirt ในแนวของวิบากจริงๆหรือว่าจะเอาเป็นแนวแบบว่ากึ่งกึ่งลุยกึ่งท่องเที่ยวก็ได้นะครับ
บิ๊กไบค์ยางใน
เป็นบิ๊กไบค์ยางในเขาท่าไว้ ขี่สบายครับแต่ว่าเรื่องของการบริโภคน้ำมันก็ถือว่ากินพอสมควรซึ่ง มันก็ต้องตามเรื่องของ พละกำลังซีซีของเครื่องยนต์ด้วยนะครับนี่สวยไหม
เอาละยืมไปคืนเอาไปคืนทุกอย่างนะ
เอาไปคืนแล้วรถเขายืมเข้ามาแล้วก็เมื่อกี้เพื่อนถามนะเรื่องของ
ครับ
ขาตั้งคู่นะครับไม่มีให้นะฮะ
ครับ
ไม่มีฮะไม่มี ไม่มีนะฮะให้ดูนะฮะไม่มีแต่ว่ามีจุดยึดอยู่ซึ่ง
มีจุดใช่ไหม
มีจุดยึดซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีคนเอามาแปลงใส่ได้นะครับ นี่
แล้วก็ความสูงผมสูง180
180ลองนั่งดูนะฮะคือรถแม่งสูงมากฮะเมื่อกี้นั่งนี่เขย่งเลยนี่ขนาด180ยังเขย่งเลยนะฮะ
ขยันครับ
ฉะนั้นใครที่ตัวเตี้ยๆนะฮะก็ทำใจนิดนึงนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยได้อ้าวไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กองนัทครับเป็นการรีวิวรถที่เร็วที่สุดในโลกแล้วไปขี่ปืดๆหน่อยปืดๆหน่อย หวายดับว้า เพราะว่าผมปิด traction ไว้ผมเปิด traction ไว้ไงเปิด traction 3เอาไว้พอมันออกตัวมันก็จะ ดักกระดับไปแล้วครับรถฝรั่งครับยืมเข้ามาครับเมื่อกี้นี้รถฝรั่งนะฮะอ่ะเอามาเห็นปั๊บผมรีวิวเลยไม่ต้องห่วงใครที่ดูไลฟ์ผมเชื่อว่าคุณดูแล้วได้ความรู้แน่นอนผมไม่ไลฟ์แบบไร้สาระนะครับ ก็ใครสนใจนะฮะเมื่อกี้นี้เป็นการให้ดูเอามาขี่จริงนะครับช่วงเวลาแป๊บหนึ่งก็ผมสรุปง่ายๆแล้วกัน เป็นรถที่ถ้าคุณชอบความนุ่มนวลในสไตล์ที่ขี่เรื่อยๆหรือว่าเอาไปขี่ลุยผ่านครับโช้คแม่งโคตรดีโช้คแม่งแบบยวบนิ่มนิ่มแบบสไตล์แบบ GS อะแต่ว่ามันยวบหน่อยนึงเพราะว่าช่วงยืดของมันเนี่ยผมว่ามันเยอะกว่า GS นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราเร่งก็ไม่ได้ปี๊ดปาร์ตมากมายนักแต่ว่า ชุดคลัตช์จับดีครับคือจับกระโดดปั๊บก็ลอยได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราบริโภคเมื่อกี้นี้ที่เห็นนะฮะคือวิ่งพัทยาผมเชื่อว่าเจ้าของเป็นฝรั่งก็คงซัดแต่ว่าพอซัดปั๊บระยะทาง200กิโลแม่งซัดแล้วเหลือ14โลลิตรแดกครับแดกพอสมควรเลยนะครับของผมเนี่ยซัดยังเหลือประมาณแค่17โลลิตรเลยเองเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบในการลุยคุณชอบในการแบบว่าขี่แบบไม่ยับยั้งรถอ่ะผมว่ามันผ่านเลยนะครับกับไอ้เจ้า Africa Twin เมื่อกี้นี้ ใส่ยาง tubeless วิ่งทางดำอย่างเดียว work ไหมใส่ tubeless ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวล้อนั้นไม่ได้เป็น tubeless มานะครับคุณก็ต้องหาล้อเปลี่ยนด้วยนะฮะ ตามนั้นละกันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆถามว่าราคาอยู่เท่าไหร่ราคาผมจะไม่ผิดประมาณ 500,000 กลางๆมั้ง 500,000 500,000 กลางๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Dual Clutch ก็คือซ้ายขวามีตัว Tiptronic กดได้เข้าเกียร์บวกลบเนี่ยคือขี่ง่ายๆไม่ต้องเข้าคลัตช์เนี่ยน่าจะ 580,000นะครับแต่ตอนนี้ใครที่สนใจนะครับก็รอเป็นชาติครับเพราะว่าคนที่สั่งตั้งแต่ประมาณสักมอเตอร์เอ็กโปปีแล้ว ตอนนี้คุณจะได้รถเองโคตรนานฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ลองสืบหาแล้วกันว่า dealer ไหนที่เขามีรถแบบปล่อยอะไรอะปล่อยใบประกันแล้วอ่ะก็หาซื้อซะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดเพราะผมยังไม่เคยเอาไปลองกระทืบดูนะครับก็ต้องให้ผมลองไปหายืมรถชาวบ้านเข้ามากระทืบก่อนแล้วจะได้มาตอบเพื่อนๆว่า Africa Twin มันเจ๋งไหมหรือว่ามันงั้นๆนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะไม่งั้นทั่วโลกคงขายกันไม่ได้หรอกนะฮะก็รอดูแล้วกันนะครับใครที่มี Africa Twin ใจดีๆเอามาให้ผมยืมทดสอบได้นะฮะขอทดสอบแป๊บเดียวนะฮะล้มจ่ายเอง หมายถึงคุณจ่ายให้ผมนะไม่ใช่ผมจ่ายล้อเล่นผมไม่ล้มหรอกนะฮะอ่ะ เดี๋ยว ก่อนที่จะไปบรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นบรรยากาศที่เขากำลังซักรถกันอยู่ ผมอยู่ที่พีระครับนี่ครับพีระครับ เดี๋ยวไปติดขอบสนามเลยฮะ ที่พีระ International Circuit เอาเสียงมาฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำงานอยู่ฝั่งของสนามพีระคาร์ทใกล้ๆข้ามฝั่งมาก็เจอ วันนี้พีระยังเงียบๆอยู่ครับยังไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าเป็นวันซ้อมกับวัน qualify นะครับนู่นฮะ นี่คือสนามพีระ สวยๆบรรยากาศดีๆ ต่อไปรอมาครับรถมาแล้วครับ รถมาแล้วครับเสียงกึกก้องกันมาหน้าเลยนี่ฮะมายาวๆฮะเดี๋ยวดูหน่อยนิดนึงเดี๋ยวไปละ เข้า S1 S2 ครับยิงมาครับเข้าสู่โค้งยูเทิร์นครับเรามาดูครับว่าครับใครจะนำครับออกมาแล้วครับขณะนี้เทโค้งมาครับยังแบนอยู่ครับยังไม่มีปัญหาครับใส่ก็เต็มๆครับกดมาครับสวยงามมากโอ้ไปแล้ว2 3 4 5โอ้ย เป็นไง สวยงามตามท้องเรื่องอ้อ โอ้โห งาม เสียงเพราะแหวว ไม่ต้องตัว600 300แม่งก็ดังได้อีกคันหนึ่ง ว้า ตามเพื่อนไม่ทันเยอะคัดใส่แม่งเลยเจ๋งเว้ยโดดนอนได้โดดนอนแล้วอ่ะไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้สาระมากกว่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูใหม่แล้วกันนะฮะวันนี้ผมจอห์นไรเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ